รอพรุ่งนี้เปิดร้าน เลยหาไม่เจอ
อ๋อ
เพราะว่าอยู่หาไม่เจอ
เสิร์ฟอันนี้ก่อนก็ได้น้องมา เมนูสำหรับวันฮาโลวีนครับ เสิร์ฟตัวนี้ก่อนครับ
อ่าใช่เนี่ย
ทำไมผีหล่อจังโอ้ผียังไม่ตายครับผีตายขึ้นครับผม ฝนตกไหมครับไม่ตกนะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่ร้านกำลังดีนะครับใครที่อยู่แถวนี้มาเลยมาเจอกันเลยเพชรพลอยก็มา เดี๋ยวผมจะมาขอจัดโปรโปรแบบเดือดๆสักนิดหนึ่งนะฮะยี่สิบนาทีใครทันก็ทันใครไม่ทันก็ แล้วแต่ครับ พี่หมวยพี่เหมียวคันสมมุติว่าผมมันเขาแคนเซิลงานนั่นคอนเสิร์ตผมเดือนหน้าทั้งเดือนนี่ผมไปไลฟ์สดขายโทรศัพท์ซอยได้บ่ ขอค่าคอม <laughs> หางานเนี่ยกำลังรับกำลังสมัครงาน ครับ โอ้ย
ลงพื้นที่สจกับพี่ดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
บ่ได้ <laughs> งานบ่ครับ ช่วงนี้ช่วงนี้มีมีใกล้เลือกตั้งแล้วบ่ครับ
อ่า ถ้าเป็นของจะเป็นของพวกอบตครับ
อ๋อ
อบตเทศบาลผ่านไปแล้ว
ครับ
ครับอบตก็จะหมดวันที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ทั่วประเทศ
ผีหยังคือผีผีคนนี้หลอกบ่เป็นครับ ผีอันนี้หลอกบ่เป็น อยู่ระยองตกตกทั้งวันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ แชร์แล้วครับ ฉลองฮาโลวีนครับผม นี่เหรอเขาไม่ฉลองกันในไลฟ์สดนี่เหรอครับ ผมจะมาขายของทุกคนไม่ซื้อก็ได้นะบ่ซื้ออะไรครับบ่ซื้อก็สามารถแบบอยู่เบิ่งไลฟ์สดคอมเมนต์ พูดคุยกันได้ครับอะไรที่ผมเห็น ผมก็ตอบตอบทุกคอมเมนต์ครับผม วันหยุดแต่พรุ่งนี้ก็มีงานแล้วครับพรุ่งนี้ไปแสดงที่บุรีรัมย์ก็ยังปกติอยู่ แก้มไปโดนนี่ยังถือผมถือมีดปาดไหมครับ ผมโดนมีด ครับ ผีหล่อจังขอบคุณครับ เมนูสำหรับฮาโลวีนผมไปฉีดยาไอ้นี่มาฉีดยาไวรัสไวรัสตับตับอักเสบบีเข็มที่สามมาฮะ รอบนี้เอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ปวดแขน ล่าสุดอ้ายข่อยสิไล่ขายมือถือสิขอเป็นพ่อค้าครับถ้างานคอนเสิร์ตเลื่อนแต่ตอนนี้
ขอโปรหน่อยค่ะ
โอ คือคือคือตอนนี้เรามีอะไรบ้างครับ
จะได้ตอบ
ยาสีฟันใช่ไหม
อันนี้ขายได้เต็มที่ค่ะอันนี้มีแค่สี่สิบเอ็ดกระปุก
อะไร
อันนี้ค่ะสี่สิบเอ็ดกระปุก
อ๋อ ยาสระผม แชมพู แชมพู ก็สาม ขายไปเลยสามขวดเก้าร้อยครีมอาบน้ำหมดยัง
ครีมน้ำยังมีค่ะแต่ว่าแชมพูมีจำนวนจำกัดนะคะ
ครีมอาบน้ำ ก็
เท่ากัน
สามขวดเก้าร้อย
ครับ
สามขวดเก้าร้อยยาสีฟันสมุนไพร
ขายได้เต็มที่เลยค่ะมีเยอะ
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหลอดสองร้อย
เก้า
สองหลอดสามร้อยห้าสิบ สามหลอดห้าร้อยได้ไหมเออสามหลอดห้าร้อยนะ
ได้
ขาดทุนไหมไม่ขาด
นิดหน่อย
โอเค
<laughs> ที่เม็ด
ทรีทเมนต์เหลือเยอะไหม
เยอะค่ะ
ทรีทเมนต์ กระปุกละ ขายราคาเดียวเลย
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
โอเคค่ะ สิได้ตอบลูกค้า
มานี่มานี่
มาดูอุ้ยเอามาโชว์พ่อสิ
มานี่มาโชว์พ่อหน่อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มาโชว์พ่อนะ
ไหนเอาแก้มไปโชว์พ่อสิ
ของพ่อก็โดนเนี่ยเห็นไหม
อุ้ยของพ่อมีอะไรเป่าให้พ่อด้วยนะคะ
โอเคสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ไอ้น้องเพชรนอนเพิ่งตื่นครับ นอนมาตั้งแต่ขอนแก่น วันนี้เรามาฉลองกันฮาโลวีนกันที่ร้านมาลองเดินนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้มาเจอน้องเพชรน้องพลอยได้นะ เฮ้ยอุ้ยโดนอะไรอ่ะ เนี่ยของพ่อโดนอะไร จับดูซิ จับดูซิ ของพ่อโดนอะไร ไปเรียกไปเรียกน้องพลอยมาหน่อย ไปเรียกพี่พลอยมาหน่อยลูก ครีมอาบน้ำครับโอเคเดี๋ยวผมจะผมมีเวลาขายแค่ยี่สิบนาทีนะใครทันก็ทันใครไม่ทันก็ไม่ทันนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์หน่อยวันนี้นะครับผมจะมาจัดโปร โปรผีหลอกนะครับโปรผีหลอกในวันฮาโลวีน นะเรามีครีมอาบน้ำครับครีมอาบน้ำ อ่า Moisturizing Shower Gel ของปุริสายนะครับตัวนี้เป็นครีมอาบน้ำออร์แกนิกห้าร้อยมิลลิลิตร ปกติเราขายหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบ สามขวด หนึ่งพัน บาทวันนี้เราขายสามขวดเก้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะในไลฟ์นี้ไม่ไม่ได้เปิดถึงเที่ยงคืนนะเฉพาะในไลฟ์นี้ยี่สิบนาทีนี้เท่านั้นนะครับ สามขวดเก้าร้อยบาทครับครีมอาบน้ำ Shower Gel Moisturizing Shower Gel อาบสะอาดแต่ยังคงความนุ่มชุ่มชื่นให้แก่ผิวพรรณตัวนี้เลยนะครับห้าร้อยมิลลิลิตร เอาไปไว้ประจำบ้านนะฮะใช้ได้หนึ่งเดือนไม่หมดเลยนะครับฟองเยอะผ่อนคลายเป็นกลิ่นสมุนไพรนะครับ มีคือคือสัมผัสแรกที่ทุกท่านจะได้รับก็คือแบบเจลละมุนมือมาก นะครับ เจลนุ่มละมุนมือมากแล้วเป็นฟองนุ่มๆนะครับอาบสะอาดแต่ยังคงความนุ่มชุ่มชื่นให้แก่ผิวผิวพรรณอันนี้ทำให้แบบคลายเครียดได้ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นกลิ่นแบบสำหรับผ่อนคลายสบายตัวอาบสะอาดแต่ยังคงความนุ่มชุ่มชื่นให้แก่ผิวพรรณตัวนี้ครีมอาบน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร สูตรออร์แกนิกนะครับ Moisturizing Shower Gel ของปุริสายตัวนี้หนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบ สามขวด หนึ่งพัน วันนี้ไม่ขายขายสามขวดเก้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับและต่อมานะครับเป็นแชมพูออร์แกนิกนะครับตัวนี้แก้ผมร่วง ใครที่มีปัญหาผดผื่นคันรังแครากผมไม่แข็งแรงต้องใช้ตัวนี้ครับ นี่นะฮะเป็นกล่อง packaging แบบสวยหรูมากซื้อเป็นของฝากก็ได้นะครับฝากในเทศกาลต่างๆใกล้จะปีใหม่แล้วซื้อไปจัดกระเช้าฝากผู้ใหญ่ดูดี ดูดีแบบถูกใจทั้งผู้อ่า ถูกใจผู้รับนะครับประทับใจผู้ให้ต้องตัวนี้เลยนะครับแชมพูออร์แกนิกตัวนี้นะครับจะเป็น เป็นช่วย เร่งการฟื้นฟูผมเสียนะครับผมที่เกิดจากการดัดผมยืดผมทำสีทำเคมีอยู่เป็นประจำนะฮะใช้ตัวนี้นะครับเป็นอ่าเป็นสูตรออร์แกนิกนะครับแชมพูของปุริสายตัวนี้นะครับแก้ผมร่วงลดปัญหาผดผื่นคันรังแคราคาเดียวกันกับครีมอาบน้ำครับสามารถซื้อคละกันได้นะครับหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบ สามขวดเก้าอ่า หนึ่งพัน บาทไม่ขายเราขายสามขวดเก้าร้อยบาทกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับซื้อคละกันได้สามชิ้นแบบนี้ สามชิ้นแบบนี้เก้าร้อยบาทครับหรือจะเอาแชมพูแชมพูสองครีมอาบน้ำหนึ่งแบบนี้ก็เก้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งครับผม ยาสีฟันนะครับสูตรสมุนไพรตัวนี้ขจัดคราบชากาแฟกลิ่นปากระงับกลิ่นปากนะครับน้ำลายไม่เหม็นบูดตื่นเช้ามามีลมหายใจที่สดชื่นตัวนี้นะครับหนึ่งกล่องสองร้อยบาทสองกล่องสามร้อยห้าสิบบาทสำหรับวันนี้เท่านั้นห้าอ่าสามกล่องห้าร้อยบาทถ้วนครับฟรีค่าจัดส่งสามกล่องห้าร้อยบาทถ้วนฟรีค่าจัดส่งครับผม สามกล่องห้าร้อยบาทถ้วนฟรีค่าจัดส่งครับ สามกล่องห้าร้อยบาทเฉพาะวันนี้นะฮะ สามกล่องห้าร้อยบาทเฉพาะวันนี้หนึ่งกล่องสองร้อย สองกล่องสามร้อยห้าสิบ สามกล่องห้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับผม แล้วก็มีทรีทเมนต์นะครับขายราคาเดียวเลยกระปุกละสองร้อยห้าสิบบาทนี้เป็นสูตรเคราตินเข้มข้นนะครับผู้ใดมีปัญหาแบบผมที่เกิดจากฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ผมแบบเส้นเล็กลงบางลงนะครับที่สำคัญคือปัญหาผมร่วงนะครับปัญหาผมร่วงต้องใช้แชมพูตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าปัญหาแบบทั่วไปเลยก็คือผมเสียผมชี้ฟูผมไม่มีน้ำหนักเส้นเล็กลงบางลงอะไรประมาณนี้ต้องใช้ทรีทเมนต์ตัวนี้นะครับใช้คู่กับแชมพูก็ได้หนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบบาทสองกระปุกห้าร้อยบาทคือขายราคาเดียวเลยนะครับปกติเราขายหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบ สองกระปุกห้าร้อยแต่อันนี้คือขายราคาเดียวไปเลยนะครับหนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบจะเอากี่กระปุกก็ราคานี้แต่ถ้าสิบกระปุกขึ้นไปมีราคาลดพิเศษกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างสอบถามแอดมินได้เลยครับ นี่ครีมอาบน้ำตัวนี้นะครับอันนี้คือขายดีมาก แชมพู ตัวนี้นะครับใครฟังฟังไม่ทันก็กดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วเข้าไปสอบถามแอดมินได้นะครับ โอนตังแล้วรอแอดมินตอบ น้องมัดมีแอดมินตอบบ่นี่ อ๋อกำลังตอบครับกำลังตอบครับ เกิดอะไรขึ้นคะหรือว่าแต่งหน้าฮาโลวีนผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมเหมือนกัน มามามาลูกประตูประตู มานี่มานี่ พ่อก็โดนเหมือนกันเนี่ยโดนอะไรไม่รู้ มา
ไม่ใช่เหมือนกัน
เออโดนเยอะเลยเห็นไหม
พลอยมีไข่เหมือนกัน นี่พลอยมีเหมือนกัน
โอ เค
พ่อมีเหมือนกัน
พ่อโดนอะไรพ่อเจ็บนะเนี่ยเจ็บเจ็บ เจ็บอ่ะ เจ็บ สงสารพ่อไหม
มาถึงพ่อ
แม่ตี
สงสารไหม
แม่ชกพ่อ
ขอช่วยพ่ออย่าขำ
เนี่ย แม่ชกพ่อ
เห็นไหมพี่ๆเยอะเลย
คนอ่ะ
ขอช่วยพ่อก่อนนะ
ขาวขาวขาวทั้งนั้นเลย
ขอช่วยพ่อ
ขาว
ขาวขาวทั้งนั้นก็เลยแบบว่าดูบ่อยไงเออ
ที่พ่อมีด้วย
คนขาวขาวทั้งนั้นเลย
เราต้องให้บริการลูกค้าเขาจะได้คิดถึงร้านเราแล้วก็มาบ่อยๆ
อ๋อ อ๋อ เหรอคะ ที่นี่ของที่นี่ขาวขาวทั้งนั้นเลย
มามามาช่วยพ่อขายของ
อ้าว
มาน้องเพชร
นี่
อุ้ยน้องเพชรก็โดนเหรอ
นี่
ขายหนูหนูมาช่วยพ่อขายของหน่อยสิอะไรนี่อันนี้อันนี้คืออะไร ครีมอาบน้ำนะ สามขวดเก้าร้อยพูดสิ
พูดพูดก่อน ไหนอันไหนสระผมนะ
อันนี้แชมพู
อ๋อนี่ยาสีฟันไหนพ่อยาสีฟัน
ยาสีฟันอันไหนนี่ลูกอันนี้ยาสีฟัน
ยาสีฟันยาสีฟันทำทำยังไงบอกยายสิ
ยาสีฟันหนึ่งกล่องสองร้อยสองกล่องสามร้อยห้าสิบสามกล่องห้าร้อยครับฟรีค่าจัดส่งเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ
เป็นควันอ่ะ
ใครกดไม่ทันก็คือไม่ทันนะคือผมลงไลฟ์คือไม่ขายราคานี้นะครับก็ขายราคาปกติเพราะปกติเราขายกล่องละสองร้อยบาท ราคาเดียวเลยนะครับแต่วันนี้เฉพาะไลฟ์นี้ก็คือหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องสองร้อยสองกล่องสามร้อยห้าสิบสามกล่องห้าร้อยบาทเป็นยาสีฟันสูตรสมุนไพรเข้มข้นนะครับออร์แกนิกตัวนี้ช่วยรักษาโรคเหงือกและรากฟันใครมีปัญหาแบบฟันเหลืองที่เกิดจากคราบชากาแฟดูดบุหรี่แล้วเหงือก ดำอะไรประมาณนี้ฮะ ฟันผุ รากฟันไม่แข็งแรงต้องใช้ตัวนี้เลยหนึ่งกล่องสองร้อยบาทสองกล่องสามร้อยห้าสิบสามกล่องห้าร้อยบาทเลย
แม่
ช่วยพ่อขายหน่อยสิ
อ่า
ช่วยพ่อขายหน่อยสิ กดลิงก์ที่ปักหมุดครับสามร้อย
พ่อนี่อะไรอ่ะ
สามกล่องห้าร้อยบาทมีเฉพาะวันนี้เลยผมไม่เคยขายราคานี้เลยจะบอก
นี่พ่ออะไรอ่ะ
อันนี้คือครีมอาบน้ำบอกสิ ครีมอาบน้ำ
ที่กลับมา
สามขวด
เอา
เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาท ฟรีค่าจัดส่งนี่เห็นไหมเมนูฮาโลวีน เสิร์ฟแล้วต้องถ่ายรูปนะ ถ่ายวิดีโอหน่อยพี่เหมียว
พลอยเป็นฮาโลวีน
โอเค
เอ้าแล้วน้องหอยหายไปไหนเนี่ยพลอยไม่มีกับเพลพ่อเลยอ่ะ
อ๋อพลอยไม่มีหรอไปขอป้าเหมียวป้าเหมียวหมดยัง
ป้าเหมียวขอหมดนอน
เขาเรียกว่าเมนูอะไรนะ
หมดตรง
วันนี้คือวันพิเศษวันฮาโลวีน
มันฮาโลวีน อุ้ยนี่ไงหนูโดนตรงนี้ไงพ่อโดนตรงหน้านี่เจ็บมากเลยอ่ะ มีอย่างบอกขอโทษลูกเดี๋ยว น้องเพชรเอา
ไม่ชอบหน้าแกเหรอ ไหน
อันนี้บรรยากาศกำลังดีครับทุกคน
อืม
ข้างนอกก็แบบเปิดเพลงแล้วก็มีน้องๆแบบแต่งตัว
เอ้า ของพลอยของพลอย
ฮาโลวีนมาเยอะ เอาเอามาด้วยลูกเอามาด้วยเอามาด้วย ผมจะมาไลฟ์ขายของแค่ยี่สิบนาทีนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะครับ
ไม่แต่งให้เร็วแล้วเดี๋ยวตอบเลยนี่ เจ๊
แชมพู แชมพู
ไม่ใช่ของอับเจ้าของพลอยจี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแกะให้
ไข่คนไหมเหรอคะ โห
อาจจะให้เพียงทางคนนี้หน่อย
มามาเขาขอถ่ายด้วยหน่อย ถ่ายด้วยหน่อยสิแอน ขอถ่ายด้วยหน่อย
แก้วพิเศษ
ถือแก้วไง
ยืมหน่อยนะคะ
เอาของเธอพ่อมี่ดิ
ไม่นี่ของพี่เหมียว
อรดี แม่สวยไหม แม่สวยไหมน้องเพชร อีกหันหน้าอีกฝั่งหนึ่งสิโอเคเอา โอ้ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเมนูสำหรับวันฮาโลวีนเลยครับ บัดดี้ฮาโลวีน อร่อยไหม
ไม่
ก็จะมีครีมอาบน้ำนะครับวันนี้ขายราคาเดียวกันเลยกับแชมพูแก้ผมร่วงครีมอาบน้ำตัวนี้มีชื่อว่า Moisturizing Shower Gel Organic จากปุริสายนะครับเป็นครีมอาบน้ำสมุนไพรนะครับสูตรออร์แกนิกทำให้ทุกคนผ่อนคลายสบายตัวอาสะอาดแต่ยังคงความนุ่มชุ่มชื่นในแก่ผิวพรรณตัวนี้นะครับ ห้าร้อยมิลลิลิตร ขวดใหญ่มากขวดซ้ำคาโตยนี่พี่น้องคาโตยน้องพ้อย หนึ่งขวดปกติเราขายหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบ สามขวด หนึ่งพัน บาทแต่วันนี้เราขายแค่หนึ่งขวดอ่าสามขวดเก้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยมีเก็บเงินปลายทางนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยครับผม วันนี้เรามาร้านครับมาร้านแม่แอนก็มา น้องเพชรน้องพลอยก็มาครับเรามาร้าน มีโต๊ะจองด้วย โต๊ะจองฉลองฮาโลวีน แชมพูตัวนี้แชมพูแก้ผมร่วงครับผม
อร่อยจังเลย
ช่วยพ่อขายของก่อนสิกินอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะได้ตังค์ที่ไหนมาซื้อขนมให้หนูเนี่ย
เห็นตาเห็นตา
เนี่ยเห็นไหมช่วยพ่อทำงานหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืม
โอ้ยใครกินขนม
โอ้โอ้พลอยกินขนมก่อนเหรอ
อุ้ยหน้าแม่ก็มีแผลเหมือนกัน
เออเจ็บถามแม่สิเจ็บไหมอุ้ยถามแม่สิเจ็บไหม
เออ เจ็บไหม
แม่ แม่เจ็บไหมจ๊ะ
เอา
เป่าให้แม่ วันนี้วันเออเมื่อนี้มือปล่อยผี
ที่อย่างนี้คือมีไอเมนอะไรเนาะ
เอาก็มันเป็น ทับทิมเลย คู่นั้นกำลังแฮปปี้วันฮาโลวีนกันอยู่เนี่ย
ครีมนวดสองกระปุกได้เลยค่ะทัก inbox ไปได้เลย
ครับผม
แอดมินกำลังไล่ทยอยตอบนะคะ
พ่อยังไม่ได้สั่งยังไม่ได้สั่งอาหารนะแม่
อืม
สั่งมื้อดินเนอร์
ได้นะ ไปไหมไปหา ไปหาเพชรไหม
แชมพูตัวขายของช่วยพ่อก่อน
ใจใจเขาไม่อยู่แล้วไง
อ๋อ
บ๊ายบายบ๊ายบายยายๆก่อนนะคะ
คนก็เลยจะลด
บ๊ายบาย
บอกบอกคุณย่าคุณยายซื้อของช่วยพ่อก่อน
บอกก่อน
บอกก่อน
สั่งเยอะๆนะคะบอกก่อนเร็วๆโอ้ย
หือมานะโอ้ยลูกลิงเลย กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับตอนนี้แอดมินเรารอตอบอยู่นะอีกสิบนาทีเท่านั้นนะครับผม แชมพูแชมพูอ๋อนี่ครับแชมพูตัวนี้แชมพูแก้ผมร่วงครับ ใครมีปัญหาผดผื่นคันรังแคปัญหาหนังศีรษะผมร่วงนะครับโดยเฉพาะที่บางเทือเนี่ยคัน หน้าตาสวยแต่ว่าหัวล้านนี้ก็เสียบุคลิกนะครับ ผมเวลาถ้ามันผมมันเหลือน้อยเนี่ยทำจัดทรงไหนมันก็ไม่สวยนะถ้าผมดกผมดำผมเส้นใหญ่ผมหนาเนี่ย ไม่จัดทรงมันก็สวยครับแชมพูกี่บาทแชมพูหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบบาทครับสามขวดเก้าร้อยบาทเฉพาะไลฟ์นี้นะครับเฉพาะใครที่กดในไลฟ์นี้เท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งครับซื้อค่ากันได้นะครับแชมพูกับครีมอาบน้ำราคาเท่ากันเอาแชมพูสองขวด เอาแชมพูสองขวดนะครับแชมพูสองขวดครีมอาบน้ำหนึ่งแบบนี้ก็เก้าร้อยบาทครับหรือเอาครีมอาบน้ำสองแชมพูหนึ่ง นะครับแบบนี้ก็เก้าร้อยบาทได้เช่นเดียวกันเพราะว่าราคาเดียวกันกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยครับและเราก็ยังมีทรีทเมนต์อีกนะครับปกติหนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบอ่าหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบนะครับสองกระปุกห้าร้อยแต่วันนี้เราขายราคาเดียวเลยเพราะว่าเหลือน้อยแล้วนะครับกระปุกละสองร้อยห้าสิบบาทนี้เป็นสูตรเคราตินเข้มข้นนะครับแก้ปัญหาเรื่องผมเสียที่การเกิดจากการดัดผมยืดผมทำสีแล้วก็ทำเคมีอยู่เป็นประจำ นะครับกระปุกละสองร้อยห้าสิบบาทเลย
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้สองเก้าร้อยใช่ไหมคะ เพราะว่าฟังไม่ทัน
อันยาสีฟันบอก
สอง
ไม่ไม่ อ๋อใช่ครับแต่ถ้าเอาแบบนี้ได้ครับยาสีฟันสองแชมพูหนึ่งครีมอาบน้ำหนึ่งก็เก้าร้อยเช่นเดียวกันครับขายไปเลย
โอเค
ขายไปเลยเหมือนแล้วกับเหมือนอันนี้มันจะหมดแล้วอันนี้เหลืออีกสี่สิบขวดสุดท้ายแล้วก็ต้องรออยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับแชมพูออร์แกนิก แชมพูแก้ผมร่วงยาสีฟันมีทั้งสองสูตรใช่ไหมครับวันนี้มีมาสูตรเดียวครับอีกสูตรหนึ่งรอผลิตอยู่เขาน่าจะส่งภายในสัปดาห์นี้แหละครับ ยาสีฟันตัวนี้นะครับหนึ่งกล่องสองร้อย สองกล่องสามร้อยห้าสิบ สามกล่องห้าร้อยบาทเฉพาะวันนี้นะครับแต่ถ้าใครเอายาสีฟันสองและเอาครีมอาบน้ำหนึ่งแชมพูหนึ่งเซตนี้ก็เก้าร้อยบาทครับผม เซตนี้ก็เก้าร้อยบาทครับผม แต่ถ้าใครอยู่แถวนี้นะฮะอยากมาเจอกันตอนนี้ผม อยู่ที่ อยู่ที่ร้านมาลองเดอนะครับเรามาฉลองฮาโลวีนกันอยู่ที่นี่ได้นะครับ อยู่ที่มมสครับพิมพ์ใน Google ขึ้นเลยครับ พิมพ์ใน จี พี เอส นะครับมาลองเดอ มหาสารคามหรือ The Boss Green Hotel มหาสารคามโรงแรมของแอนบอยมันจะขึ้นเลยทุกคนจะไม่ได้ถามเลยว่าร้านอยู่ไหนนะครับ สิบ่ได้ถามเลยว่าร้านอยู่ไส สั่งแล้วรอแอดมินตอบวันนี้บอกเลยคุณแม่ซื้อตุนไว้แล้วขอบคุณครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับผม <coughs> กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ฮะเห็นไหมครับลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลย เอาฝนตก ฝนตก ฝนข้างนอกตกแต่เมื่อกี้ลูกค้าเยอะมาก แอดมินตอบกลับค่ะขอบคุณครับแอดมินกำลังตอบครับผม อีกห้านาทีครับอีกห้านาทีกดลิงก์ไปตอนนี้เลยนะครับ กดลิงก์ไปตอนนี้เลยครับผมไม่ต้องลังเลนะเพราะผมบ่เคยขายราคานี้ครับ ลิงก์มันอยู่ตรงไหนตรงนี้ไหมครับลิงก์อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับที่มีเข็มหมุดอยู่ตรงนี้ครับ ลิงก์อยู่ตรงนี้ไหมฮะ นี่นี่ครับนี่นี่เห็นไหมลิงก์อยู่ตรงนี้แตะลงไปเลยครับแตะลงไปเลย ใช้ทุกอย่างที่เป็นสินค้าของปูริสายขอบคุณคุณแม่แอลครับ ร้านกาแฟมาลองเด้ออร่อยมากจ้ามาบ่อยๆนะครับ แชมพูสองขวดจากบาทแชมพูสองขวดเจ็ดร้อยครับบ่ต้องซื้อสองขวดซื้อสามขวดไปเลยเก้าร้อย ก็เอาครีมอาบน้ำไปขวดหนึ่งก็ได้เพราะว่าเราเราจัดโปรเนี่ย แชมพูสอง ครีมอาบน้ำหนึ่งเก้าร้อยบาทหรือจะเอาครีมอาบน้ำสองแชมพูหนึ่งเก้าร้อยบาทก็ได้ครับหรือจะเอาแชมพูหนึ่งครีมอาบน้ำหนึ่งยาสีฟันสองก็เก้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่ง